มาจังไหนเนาะบ้านนี้เนาะ
อันนี้แม่นบ้านพักหมอลำบ่ มาเฮ็ดโฮเฮ็ดเฮียเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้จัดการ ถามหาบ้านพักหมอลำบ่มาสิมาจ้างหมอลำดิตัวตืมตัวตืม
เฮ้นี่แหละครับบ้านพักหมอลำ
อ่า อ่า
สรสาปากเป
ว่าสิมา
อะ
ไอ้ว่าสิมาจ้างหมอลำ
เอาเจ้าคือแต่งตัวสีแปลกๆ
เอาโจบ่เคยได้ยินข่อยติ
โอ้ ทับเป่า
นี่ล่ะครับเปา
นี่นะเป่าลูกพระเจ้าเป่า
ว่าสิมาจ้างหมอลำ
นะจ้างหมอลำ
เดี๋ยวนี้รับจักบาทก็
อะไรก่อน
รับจักบาท
รับ
กันดำ
ห้า
ห้าพัน
ห้าหมื่น
เออหาหมื่นกับพ่อจ้างใส่ไปเอิ้นเอิ้นพระเอกกับนางเอกมันมาเบิ่งดู
โอ้พระเอกนี่แล้วครับพระเอกพระเอก
มาให้เบิ่งดู
โอ้ได้ได้ได้ครับได้ครับ
เป็นตาจ้างวะ
มาเดี๋ยวมาจากเมืองไฮฟงเมื่อนี่ตัวเอาเงิน ท่านเป่าท่านเป่า
ว้าย
เพิ่นอยากเห็นพระเอกพระนะไปบอกกับเพิ่นเนี่ย
มันล้ำมาซ้ำกันแท้งวะ เออ ว้ายพระเอกทีนะ
ครับพระเอกครับผมพระเอกครับ
กูมันกกโพอยู่บ้านนะเรา
มันเป็นอย่างผมโพ่วันนั้นเรา
มันก็คือโพด
โอ้
ผ้าหลายสีกับเจียวมาเห็นอย่างแน่เนี่ย
เอาผ่านี่ป่ะครับ
เอามาอย่างมาแขนไหมครับเนี่ย
โอ้ บ่อยเอามาขายเนี่ยครับ
จะเอามาอย่าง
ผ่าเนาะครับมันผืนน้อยผมเรียกว่าสองผืนสมมติว่ามันห่อนเท่ากับปูนอนใต้ห่มครับผม
โอ้อ๋อนี่คือ
นี่ผืนหนึ่งครับผมอีกผืนหนึ่ง
เป็นคนสลัดสันเนาะเอ้าอันนี้ประโยชน์อย่างเนี่ย
นี่บอกครับอันนี้ขันท่านเปาก็มีเรียกกันบ่ครับท่านเปากับปูนอนใต้ห่มไม้ครับผม
ผู้นอนก็ดี
เออท่านปูเปากับเหลียวเกิดทั้งต้นไม้กันบ่ครับ
โอ้ยเย็นสบาย
เออขันท่านเปาเหมือนคบเพื่อนกับผูกข้อตายด้วยผ้าเข้ามานี่นะครับ
โอ้ย
แต่จะสิถามหาที่แตกนี่ยังครับแน่ไปพามันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ย
ว่า จังแล้วก็สงสัย
มาจ้างหมอลำหมอลำเพื่อจะมาซื้อผ้าด้ามด้วยเนี่ย
รับได้ทำนองสู่บาทสู่ศีลบุญจีได้ไหม
อันคือที่ดอกท่านเปา
พากันรับทำนองอย่าง
อันท่านเปามาแต่สารไข่พวกมันมาได้จักปีแล้วมาอยู่ไทยเนี่ยครับ
อ่ามาอยู่แล้วสี่สิบห้าปี เดี๋ยวนี้ข่อยอายุสี่สิบห้าปี
เดี๋ยวนี้
เอออยู่มามาอยู่แต่ข่อยเกิดพอดี
โอ
เป็นค้นขยันขันแข็งต่อซุ่มตัวข่อย
อันคือคือที่ดอกเปาโอ้ท่านเปา
เออจะมาเป่าสันครับ
คือว่าคือว่าผมนี่ครับพอผมเป็นคนจริงดิ
เอ้า
อืม
พอจะเป็นคนจริงข่อยกับจริงกัน
ครับผม ฮ่าฮ่าฮ่าเปียกของจริงภาพเปียกของจริง แม่ผมเปียกของไทย
เออ
ผมลำจริงก็ไล่ ลำไทยก็ไล่
วัดเถอะ
ลำได้หมดเลย ท่านเปาอยากฟังกองไหนขวามาได้เลย
เอาแท็กซี่เอาลำไทยซะกัน
ฮะ
ลำไทยไหม
ลำไทย
เจ้าทำเจ้าถนัดทำนองไหนลำไปเลย
ท่านถนัดบอก
คอยมักคอยที่จ้างเอง
ไว้ผมถนัดท่านยืมเงินเหรอครับ
เออ เอาพ่อแม่
ผมถนัดที่สุดนะ
หมายถึงทำนองลำแม่
โอ้ที่
โอ้ กู
ใช่แล้วกู
แต่กูกระนัดกูยังบ่ปาก
โอ้ยมามาถามแบบจู่โจมแล้วกูถนัดทำยืมเงินไหมกู กูตอบแบบว่าคิดเลยกู
ข่อยกระ ข่อยกระถนัดคือกันยืมเงินข่อยบ่ปาก
โอ้ ดีดี อันอันนี้สิดอกท่านเปา
อ่ามาไหน
ท่านเปามาไหน
อ่า
เอาเอาผีฟ้าบ่ เอาผีฟ้าบ่
เดี๋ยวมาต่อมื้อนี้วัฒนธรรมเฮา
ดี
งาน วัฒนธรรมงานฉลองครบร้อยหกสิบเอ็ดปี
หกสิบ
โอ้ที่โอ้ ข่อยข่อยมากกว่าหมู่เพิ่นอีกปีหนึ่งข่อยเอาเอาร้อยหกสิบแล้วหมู่ก็ได้หรอก
มึงย่านมึงย่านอยู่บ่ฮอดหกสิบเอ็ดปีนี่ก็จะเข้าเอาความมูแท้ ย่านบ่ฮอดอยู่
เอาเจ้าลำเจ้าถนัดทำน้องไหนสีล้ำไม่พี่ให้น้องฟังอ่ะ
ฮะ ประเภทผมรับมาท่านเปาเนาะ
เอา
ผมถนัดทุกทั้งน้องอันละ
ทำน้องไหนเนี่ย แมน แมน ดีเจ้าเจ้าถนัดทำน้องไหนเนี่ย
จากวันคนจีนมันฟังยากว่ะ มันฟังเป็นจริงยากเลยผม จานเปิดสารขายฟง ฮะ นั่น
จะเอลงศูนย์ ที่ไหนเอาเอาสิ ลำใส่ขี้อาจารย์ ลำใส่ขี้สุ่มเด้อ
โอ้เปิดสารไหม
อุจัก
ทาดาดาดาทาทาดาดา
อุจัก
ทาดาดาทาทาดาดา
โอ้บอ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 
โอ้ยสูเสียกูป่าเปล่าที่ถึงงูที่ไร
โอ้ยบอเอาคักเอาแน่ปานนั้นก็ได้หรออาจารย์เนาะ
สูไม่ได้เบิ่งหนังเลยตี
ลงศูนย์ซื้อก็ได้หรอก
ฮะ
มันไม่ได้เตรียมกัน
ตี
มันจูจ๋าหาแรง
อ่าอ่าอ่าข้าของน้องเมีย
เอา
ข้าทั้งเมีย ข้าจนตกยัง เสียงดังกัง น้องเมียห้องเสียงดังสนั่น น้องเมียมันให้ห้องกากากา
ว่าสาวสาวสาว
ไม่ยัง
ข่อยว่าจ้างขนาดเนี้ย
เอาบ่แม่นเป่า
ฟังรับฟังรับแล้วข่อยค่อยแข็งอยู่บ่ได้
เอาเอาเอาเพียงเปิดโปไม่คือบางสั้น เอาจานลบศูนย์ขนาดโอ้ย
ฟังแล้วค่อยแข็งเดี๋ยวรับ
เอาหอดย่ำฟอดเท่ากับฟอดหอดย่ำเต้นเท่ากับเต้นหอดย่ำตายกับจังตาย เฝ้าตายผู้ใดก็ได้ ควายเป็นควายไปควายไข่ไม่ใช่ควายตายหรอกกันว่าไปหาหมอ อดเอา โล